ざわめき出す日々爆笑、涙見るのってかすめる10秒。疑いたいけど誰がどうやってもわからない倫理観か。この手はこの言ってんだ。その言葉も聞こえないくらいにただ目指していた。あの向こうはすぐ目の前に。
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คุณอยู่กับ Big Boss Gamer นะ วันนี้เราก็ จะมา บอกว่า ตัวอย่างผ่านพิภพไททัน2มาแล้วครับ แต่เป็นในอนิเมะนะ ไม่ใช่อะไรสักอย่างครับ ก็ตอนนี้เราก็จะมาบอกว่า เราจะมาให้ดูผ่านพิภพไทย ตัวอย่างครับของอนิเมะ เราไปดูกันเลย เดี๋ยวจะมีตัวอย่างภาคไทยมาให้ด้วย
南より巨人多数襲来。ウォールローゼは突破された。
今日は人類最悪の日が更新された日だ。そして人類史上最も忙しく働くべき時が今だ。
人は戦うことをやめた時初めて敗北する。戦い続ける限りはまだ負けてない。
僕たちはずっと巨人によって巨人から守られていた。
南に俺の村があります。巨人が来た方向に。
その子はまだ何も知らない。壁の秘密を知り、公に話すことを選べる権利を持っている。
もし巨人化したエレンが降下する巨人の能力で壁の穴を塞げるのだとしたら。
このできる害虫が、俺が今から駆除してやる。
ก็จบกันไปแล้วสำหรับตัวอย่างแรก นั้นเราไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งเลยนะครับ กลับมากันอีกครั้งดูกันเลย
ให้เสียงภาษาไทยโดยออกซิเจน O2
กองทัพไททันบุกมาจากทางทิศใต้ เราเสียกำแพงโรซ่าไปแล้ว
วันนี้คือจุดเริ่มต้นยุคแห่งความสิ้นหวังของมนุษยชาติ วันที่มนุษยชาติต้องทุ่มเททุกอย่างที่มีได้มาถึงแล้ว
เมื่อใดที่เราหยุดสู้ เราก็จะพ่ายแพ้ หากเรายังดื้อดึงที่จะมีชีวิตรอด เราก็จะไม่มีวันชนะ ซีซั่น2
สิ่งที่คอยปกป้องเราจากไททันกลับเป็นพวกมันเอง
หมู่บ้านของผมอยู่ทางทิศใต้ เป็นทางเดียวกับที่ไททันบุกมา ไอ้คนทรยศ ถึงเธอจะไม่รู้ แต่การปกปิดความลับของกำแพงไม่ใช่สิทธิของเรา
ถ้าหากเอเลนในร่างไททันใช้ความสามารถของไททันเกาะได้ และใช้อุดกำแพง
ไอเดรัจฉานอย่างแกน่ะ ฉันจะอัดให้จมดินไปเลย ฝ่าพิภพไททัน2
สำหรับนี้ก็จบไปแล้วสำหรับตัวอย่างครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ